ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนที่ 3 ค่ะ คือการสร้างเจ้าหนี้ลูกหนี้และสินค้าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ กดไปที่สินค้าค่ะ เลือกอันที่ 2 ค่ะ รายละเอียดของสินค้าค่ะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ ใส่รหัสค่ะ ชื่อไทยค่ะ ชื่ออังกฤษค่ะ หมวดนะคะ หมวดเราจะตั้งขึ้นมาเองค่ะ กดตรงเพิ่มเลยค่ะ แล้วก็ใส่รหัสค่ะ เปลี่ยนเป็น อย่างอื่นแทนค่ะ รายละเอียดเราจะใส่เป็นอุปกรณ์สำนักงานนะคะ กดตกลงค่ะ หมวดนะคะ เราจะนับเป็น สินค้าสำเร็จรูปค่ะ ไฟโฟค่ะ กดตกลงค่ะ ตรงกลุ่มบัญชีนะคะ เราจะเป็นตัวค่ะ กดตกลงเลยค่ะ ราคาขายนะคะ อันที่ 1 จะเป็น 350 ค่ะ แล้วก็ราคานะคะจะเป็นที่ 20 ค่ะ กดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำลูกหนี้กันนะคะ เลือกที่ขายค่ะ เลือกข้อ 6 ค่ะ รายละเอียดของลูกค้านะคะ กดตรงเพิ่มค่ะ ตรงกระดาษค่ะ ใส่รหัสของลูกค้าค่ะ เลือกคำนำหน้าชื่อค่ะ เราจะใส่เป็นบริษัทนะคะ ชื่อเป็นคิตตี้ค่ะ ประเภทลูกค้านะคะ เราจะเลือกเป็นลูกค้าประจำค่ะ เลขบัญชีนะคะ เราจะเลือกเป็นลูกหนี้การค้าค่ะ เครดิตนะคะ 70 วันค่ะ เงื่อนไขค่ะ 3.5 ทับ 70 แล้วก็ เป็น ขออภัยค่ะ ตรงนี้เป็น 10 ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น N/70 ค่ะ ตารางราคานะคะจะเป็นราคาขายที่ 1 ค่ะ ส่วนลดนะคะจะเป็น 3.5% ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาบันทึกเลยค่ะ แล้วก็กดตกลงค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำเจ้าหนี้กันค่ะ เลือกที่ซื้อค่ะ เลือกอันที่ 6 ค่ะ รายละเอียดของผู้จำหน่ายนะคะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ รหัสผู้จำหน่ายค่ะ ใส่อะไรก็ได้นะคะ คำว่าหน้าชื่อเราจะใส่เป็นบริษัทค่ะ ตกลงค่ะ ชื่อเป็นแอมเปอร์ค่ะ ประเภทผู้จำหน่ายเราจะใส่เป็นผู้จำหน่ายประจำนะคะ แล้วก็เลขบัญชี จะใส่เป็นเจ้าหนี้การค้าค่ะ ประเภทราคานะคะ เราจะเลือกที่อันที่ 2 ค่ะ เป็นแยกแวตค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เราจะใส่ให้หมดเลยนะคะ ทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้แล้วก็สินค้าของเราค่ะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ พอเราทำลูกหนี้กับเจ้าหนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาใส่ยอดยกมากันค่ะ ใส่ยอดยกมาของลูกหนี้นะคะ กดเข้าไปที่การเงินค่ะ เลือกอันที่ 1 ค่ะ รับเงินค่ะ แล้วก็มาเลือกอันที่ 6 ค่ะ บันทึกรายการลูกหนี้คงค้างและยกมาค่ะ นี่ค่ะ กดตรงเพิ่มข้อมูลค่ะ เลขเอกสารนะคะ เราก็จะใส่เลขเอกสารค่ะ วันที่ค่ะ ใส่วันที่ที่เราใส่ตอนแรกนะคะ ที่มีให้ใส่อะค่ะ แล้วก็จะเป็นรหัสลูกค้าค่ะ แล้วก็เลือกคนที่ 1 ค่ะ คิตตี้ค่ะ ตกลงค่ะ แล้วก็จำนวนเงินค่ะ เราจะใส่ 50,000 นะคะ แล้วก็ส่วนลดไม่มีนะคะ แล้วก็ภาษีก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ยอดยกมาของเจ้าหนี้กันค่ะ เลือกที่การเงินค่ะ เลือกข้อ 2 ค่ะ จ่ายเงินค่ะ แล้วก็เลือกข้อ 5 ค่ะ บันทึกรายการเจ้าหนี้คงค้างและยกมาค่ะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ เลขเอกสารค่ะ ใส่ไปค่ะ และก็วันที่ค่ะ แล้วก็มารหัสผู้จำหน่ายค่ะ เราจะเลือกคนที่1นะคะ คือแอมเปอร์ค่ะ ตกลงค่ะ แล้วก็ยอดยกมานะคะ คือ 8,000 ค่ะ ส่วนลดไม่มีค่ะ ภาษีก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ภาระภาษีซื้อเป็นเกณฑ์สิทธิค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ก็ขั้นตอนที่ 3 ก็เสร็จแล้วนะคะ กับการใส่เจ้าหนี้ลูกหนี้แล้วก็ยอดยกมาค่ะ